มันหวาน เออ มาทางหลัง
โอ้ย มีดกับ
เออ
นางรำบ่ได้ซื้อมาให้ย่า
ใส่พระธาตุไทยของเพิ่นอยู่ ไม่เป็นไร
สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ
จ้า สวัสดี
ร่วมโลกทั้งเบิดเด้อ อันนี้พ่อใหญ่สายมื้อนี้ก็ อย่าไปใกล้เพิ่นเด้อ อย่าไปใกล้เพิ่นเด้อ อย่าขึ้นไปเด้อ พ่อใหญ่สายมาบ้านปู่ หอปู่ตาครับ มื้อนี้ถืกมื้อวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อันเป็นพ่อใหญ่สายก็พาลูกสาวเอาช้างม้างัวควายมา ดอกไม้พวงมาลัย สนมเสนาผู้รับใช้ปู่ครับ เอามาฝากนั่ง อ่ะ ห้อยเด้อเด้อ ห้อยให้แน่หมอติ๊ก
ห้อยโลด
ห้อยให้แน่หมอติ๊ก ที่ถอด ถอดบ่ถอดบ่
บ่ บ่ถอดนะ
ยายก็มาจ้ะ อันนี้มาพ้อเพิ่นพอดี ให้บ้านเดียวกันแน่นะ
เก่าก็บ่เป็นหยัง เฮาค่อยซื้อใหม่ แกะโลด
แกะโลด แกะโลด เก่าก็ซื้อมาใหม่ แกะเพราะว่าคัน มันค่อยงาม ค่อยงาม ครับ
มา กูก็ว่าแกะให้กูนะ ย่านแต่กูได้ไปใส่
เอาไม้ก้อนเท้ามาอย่างมาได้มามอบไม้ได้น่ะ เพิ่นบ่ได้ใส่
เด้
เขาเพียงในบ้านบ่ได้
ดอกไม้พวงมาลัยมาเสริมให้บ้านปู่บ้านย่าครับพี่น้อง
บ้านเพิ่นบ่ได้ใส่ ย่างเอา
มาพ้อชาวบ้านเพิ่นก็มาแก้บะแก้บน มีต้มไก่ มีหัวหมู เพิ่นก็มาคือกัน พ่อใหญ่สายกับลูกก็มาคือกัน มาพ้อกันอยู่หม่องเดียวบ้านปู่เลยครับ อันนี้เป็นประเพณีความเชื่อของชุมชนนะครับเด้อ อันนี้เครื่องเซ่นไหว้ก็มี
ทะเบียนรถบ่ ทะเบียนรถตัวไหนเนี่ย
จักว่าอีหยังบ่เนาะยาย
หัวหมู ต้มไก่
ไปดีๆ นี่ที่ว่าจัง
ขนม หมากไม้ครับ แตงโม หมากกล้วยครับ อันนั้นของลูกสาว ก็มากะสนมเสนา ช้างม้างัวควายครับพี่น้อง นะ นี่ อสม. หมอติ๊กห้อยให้ ดอกห้อยงามๆ งามๆ ไปแล้ว พวงมาลัยงามไปแล้วเนาะ งามไปแล้ว คนห้อยก็งาม หมอติ๊กไปพักสมองอยู่ 2 อาทิตย์ติ หมอติ๊กไปพักสมองอยู่ 2 อาทิตย์ติ
ว่าสามคนละ
2 อาทิตย์ นี่บรรยากาศครับ อันนี้เป็นบ้านปู่ เป็นลานซีเมนต์ซีมัง
ไม่กี่เล่นเต้น
ครับ อันนี้เป็นหอเก่าเพิ่นฮ้างแล้วนะครับ นั่นหอเก่าฮ้างแล้ว บัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ ชาวบ้านเพิ่นใจดี เพิ่นพากันเฮ็ดหอปู่บ้านปู่ให้ใหม่ พ่อใหญ่สายก็เฮ็ดกระไดมาให้ใหม่ และกระไดปู่ก็ได้ใหม่แล้ว กระไดก็ได้ กระไดก็ใหม่ งามเอี่ยมอ่องเลย ได้สีแดงอย่างดี ผู้มาดอกไม้พวงมาลัยก็คือนางสาวธีรารัตน์เด้อ หมอยาเก่า เพิ่นมาเอาดอกไม้พวงมาลัยมาให้บ้านปู่ประดับประดาไว้เนาะ อันนั้นนางแต่งเพิ่นก็มาจัดแจง ชาวบ้านเฮาเพิ่นก็มาแก้บะแก้บนคือกันนะครับ
สายเขาวัดน้ำมันบ่เซาไหลนะเมื่อวานนี่นะ
การมาเลี้ยง มาบะมาบนก็ต้องมื้อวันพุธเด้อครับเนาะพี่น้องเด้อ วันพุธ ทุกวันพุธ ผู้ใดมา ผู้ใดบะอันใดไว้ สมมุ่งมาดปรารถนาสมหวังแล้วก็มาบะเพิ่นครับพี่นะ มาบะเพิ่น มาแก้เพิ่น ภาษาถิ่นว่าแก้ มาแก้ มาแก้บน แก้บะนะครับ
บะไว้แล้วเพิ่นก็มาแก้บน
มาบะแล้วมาแก้บะแก้บนนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นปู่เพิ่นก็เสวยอยู่เนาะ เสวยภัตตาหารอยู่ อาหารอยู่ จักหน่อยพุ้นละ ประมาณธูปหั่น นี่ครับ ธูปเบิดเพิ่นว่า ตามตำราครับ ธูป จุดธูป ธูปไหม้เบิด แล้วก็จะเก็บสำหรับกลับบ้านนั่นแหละครับพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศ
เงินประกันโควิดนี่ล่ะ ไปว่า
นี่ก็นั่งถ่า นั่งถ่า พี่น้องนั่งถ่า
แขน
เจ็บ
มาบาปู่ไว้
บาปู่ไว้ เอิ้นใส่ปู่อยู่ไส ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยก็เอิ้นใส่ปู่บ้านพี้ล่ะครับ พี่น้อง เอิ้นใส่ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ตลอดปลอดภัย ฮ้อง <laughs> ฮ้องหาปู่หาย่านี่แหละครับ อันนี้เป็นความเชื่อของชุมชนของท้องถิ่นเด้อครับเด้อ อันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ไปสั่นบักขามนะผู้สาย
สั่นละเด้
บักขามอยู่ไฮ่ปานใดสิไปสั่น
อันนี้คันแม่นเป็นอันเดือน 6 มื้อเดือน 6 ออกใหม่ครับ
เฮาอันว่าถึงมื้อวัน
ครับ ในการเลี้ยงปู่เดือน 6 กะตามตำราตามประเพณีทางท้องถิ่นบ้านพ่อใหญ่สายกะ ออกใหม่ เดือน 6 พุธแรกเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นมีการเลี้ยง มาเลี้ยงใหญ่ประจำปีครับพี่น้อง อันนี้ช่วงนี้ก็ผู้ใดมาบะมาบนไว้ก็มาแก้บะแก้บนตามความเชื่อนั่นแหละครับ ตามนี้ครับ อันนี้เป็นวันพุธคือกันครับ พุธที่ สำหรับครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็มีหยังดอก พ่อใหญ่สายเอาความสาระเป็นท้องถิ่นประเพณีของหมู่บ้านของชุมชนเด้อพี่น้องเด้อ มาฝาก ตอนนี้ก็ก่อนจากก็อย่าลืมบอกกระดิ่งบอกกระโหลงพ่อใหญ่สายด้วยนะครับเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ